วิลลี่ไปไหนวะ วิลลี่เพื่อน
มันมันมันก็ส่งได้แต่ถ้ามีคนที่พร้อมกับมันอ่ะมามาพร้อมที่จะเข้าอ่ะแล้ววันนั้นอ่ะมันไม่มีส่งก็คือเราเอามันออกเลยอ่ะเราเอาคนที่พร้อมกว่าเข้า
มาละมาละมาละ เฮ้ยเปอร์ยูน้อง
ครับ
ไอวิลลี่ไอวิลลี่มันอยากเข้ามาดูเนี่ยมันเข้าไม่ได้เนี่ยน้องเอาไงดีนี่เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปไปให้ไอวิลลี่ดูแป๊บ
ได้
มันอยากเข้ามาดูเองสองคนนี่
ว่า
อันนี้ถ่ายรูปด้วยกันดิน้องถ่ายรูปด้วยกันดิ
ให้โพสท่าไหม
อ่ะดิอ่ะดิอ่ะดิโพสท่าดิน้อง มันเข้ามาไม่ได้เนี่ย
ไอเปิดท่าไหนวะไอท่านั้นนะเพื่อนท่าเชิญนิ้วมาเพื่อน
เอาดิ
ได้
เอาดิเอาดิเอาท่าไหนมามามา
สาม
เฮ้ยเลขอะไรวะ
สามศูนย์หก
อยู่ในอีโมดเหรอ
อีโมดแบบ
อ่ะเดี๋ยวดิ
สามศูนย์หก
มันมีสองนิ้วอ่ะ มึงเอาสองนิ้วก็ได้สองนิ้วมันอยู่สามศูนย์เจ็ด
สามศูนย์เจ็ดนะ
เออแจกของให้พ่อหน่อย
เอ
อ๋อหันตรงๆนะตรงๆนะยูยูหันมาน้องทางทางซ้ายซ้ายนิดนึงอ่าอ่า
เออแจกของแจกของ
ของนี้ให้พ่อ
เปิดมึงมีอาการอะไรเนี่ย
เออมึงเออถามว่าโอ้ยโรงเรียนประจำโอ้ย โรงเรียน
ห้องเรียนประจำเลยเหรอ
โรงเรียนใหม่
เอ้โปโลโปโลเพื่อนโปโลโปโล
เฮ้ยพี่พี่โปพี่
รวมรวมรวมได้เลยปะหรือว่าอะไร
เออได้ได้
มาเอ้ยรวมเลยรวมเลยรวมเลยมามามา รวมเลยรวมเลย
ถามพี่โปได้เหรอ
ว่าไงน้องว่าไง
ผมผมจะไปค่ายดำอ่ะพี่แต่ว่ามันผมเพิ่งสร้างอ่ะมันมันไลฟ์ไม่ได้ไม่รู้เป็นไรอ่ะพี่
ค่ายดำอะไรไม่ได้เขาบอกว่าต้องเปิดกล้องก่อนสามสิบนาทีอ่ะต้องเปิดกล้องอัดกำแพงอ่ะ
เปิดกล้องนี้เพื่อน
เปิดกล้องอัดหน้าเปิดหน้าก็ได้ไม่ก็อัดกำแพงก็ได้สามสิบนาทีอันนี้เรื่องจริงนะ
เหรอ
ใช่ไม่มาปรึกษาภูโตก็ได้นี่มามามา
เขาบอกว่าต้องผู้ติดตามไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวรอรอคุยได้
ไปถอดไปถอดเราไปถอดข้างนอก
ไอ้ไอ้โหลรอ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 น้อง
ไม่ปล่อยเนี่ย
เด็กเด็กใหม่จะปรึกษาเนี่ยน้องอยากมา
มามาให้กูแคปรูปดิกูจะเช็คชื่อ
มาดิมาดิพี่บอสพี่บอสพี่บอสน้องปรึกษา
โจ๊กไทยบ้านโจ๊กไทยบ้านแคปรูปน้อง
พี่บอสแนะนำน้องหน่อยน้องจะมาแอปดำอ่ะแต่ว่าน้องผู้ติดตามไม่ถึงแต่ว่ามันจริงๆมันไลฟ์ได้ใช่ไหมพี่บอส
เออมันไลฟ์ได้แต่มันต้อง
ไลฟ์ได้ต้องเปิดกล้องพี่มันต้องเปิดกล้อง
เปิด
เปิดกล้องให้เห็นหน้า
ใช่มันต้องเปิดกล้องนะอันนี้พี่ไม่ได้ปั่นนะมันต้องเปิดกล้องสามสิบนาทีป่ะ
เปิดกล้องสามสิบนาทีแล้วก็สามวันด้วย พอได้พอทำจากนั้นเสร็จอ่ะแล้วก็ไป
ไอ้ยูมึงก็เปิดกล้องมึงก็
มึงเปิดทิ้งไว้เฉยๆอ่ะ
มึงไม่มึงก็โกงไม่มึงก็โกงไม่
ในกรณีไม่อันนี้ก็คือในกรณีที่เองผู้พูด อันนี้ไม่ถึงอ่ะใช่ถ้าไม่ถึงพันอ่ะ
ใช่
มัน
แต่มันต้องไปขอในนั้น
งั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเอาอันหลักมาก็ได้อันหลักมีอยู่
ยื่นขอติดได้นะครับ
มึงมึงก็เปิดกล้องแล้วมึงก็เต้นเลยเปิดกล้องเซิร์งอ่ะ
ใครผู้ติดตามเยอะบ้างใครผู้ติดตามลั่นอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอายังถ่ายยังเดี๋ยวพอ
พี่พอให้ผู้ติดตามลั่นนะพี่พอผู้ติดตามลั่นนะให้ช่วย
อะไร
ช่วยกด subscribe อ่ะ
พ่อพ่อพ่อหนุ่มหน้าแดง
อันนี้นี่ไงโปโลเนี่ย
เดี๋ยว
โอเคโอเคไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไอ้เดี๋ยวทำไอ้นิตยสารรวมลีดให้ก็ได้เดี๋ยวนิตยสารลีดกับไอ้พี่ชาติเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำให้ก็ได้
เออ
ทำให้ก็ได้ทำให้ก็ได้
สวยสวย
น่ารักที่สุด
ติดตามน้องด้วยนะครับไฮเปอร์ลีดเอ้ยไม่ใช่ไฮเปอร์ twenty one
อะไรบ้านอ่ะ
ไทบ้านไทบ้านกันไม่ใช่หรอ
โอ้
แต่ได้ไม่ใช่หรอคนเขาเห็นเต็มคนเขาเห็นเต็มไปหมดเลย
ไทยบ้านดาราสาวตกอับฝากด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ
ดาราสาวตกอับแล้วหนึ่งใครอีกไอ้ดำไม่ต้องนะไอ้ดำฝีมือ
ดาราดาราสาวตกอับที่หาหมาปังเป็นของตัวเอง
อุ้ย
อ้าวอ้าว
เขาไงแต่เอง
ฮะโอ้โหไอ้บ้านแค่นี้
โอ้ยเราเล่นอะไรอ่ะ
จับปูอยู่จับปูอยู่
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เล่นกับร้านเกมดิเพื่อนเล่นกับร้านเกมไปเพื่อนเล่นกับร้านเกม
เอาใหม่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 หนึ่งสองสาม
นั่งตามพี่จุกเลยเพื่อนปั่นเดี๋ยวปั่นเดี๋ยวปั่นพี่จุกนั่งตามพี่จุกเลย
เอาคอกูด้วยครับหนึ่งสองสาม
เอ้ยกูอยากได้น้ำภาษาจีน
อ้าวมีคนไม่ควักเหรอ
ไม่ควักเหรอ
อ้าวไม่ควัก
เหรอไม่ต้องควักเหมือนกันเหรอ
ใช่ใช่มันต้องควักอาวุธ
ไม่กูไม่มีมีดนะ
ไม่มีมีดเหรอ
ไม่มี
งั้นเอานั่งก็ได้ครับลุงนั่งไปลุงนั่งเหมือนเดิม
หนึ่งสองสามเอาใหม่นะครับเดี๋ยวเอาเอาลุงนั่งก็ได้ครับลุงนั่งก็ได้หนึ่งสองสาม
ไอ้มึงนั่งดินั่งดิ
ก็เมื่อกี้ได้พูดนะไม้ไม้ไงเมื่อกี้ไม้ไม้ไง
ไม่ครับคุณไม่ควักพี่ไม่ควักอะครับผม
มามาเอาไม่มีมีแต่ไม้
หนึ่งสองสาม
มึงนั่งเถอะขอร้องล่ะ
ผมนับภาษาญี่ปุ่นนะครับพี่เดี๋ยวภาษาเยอรมัน
มันจะได้รีบ
เอาเป็นชี้ไหมคะ
เยอรมัน
ชี้นิ้วไหม
นั่งนั่งได้แหละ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 
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฟิร์นมึงอีโกมึงไม่นั่งวะก็เล่นกัน
แล้ว
ตัวยาวเลยสวยสวยสวยพูดตัวได้แล้วได้คู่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 แล้วมามาได้คู่แล้ว
กูหนีเอาเลยกูหนีนะเอาไม่รู้
ได้คู่แล้วได้คู่แล้วได้คู่แล้วเอ้ยดอนกิฟดอนกิฟมาได้ดอนกิฟเอ้ยเปอร์เปอร์ยุเปอร์ยุเปอร์ยุเอาดิเอาพี่จุกดิเปอร์ยุเอาพี่จุกดิ
ไม่ต้องกลัวหรอกเอาเลยเฮ้ยชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิคนหันชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนคนหันชุบเพื่อนไปชุบดิเหลือเยอะแล้วเหลือนี่แล้วเอาชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ
เอาเอาไอเซนขึ้นดิเอาไอเซนขึ้นดิ
ชุบดิชุบคนหันดิชุบคนหันดิชุบคนหัน
เหลือสามคนเหลือสามคนไม่ค่อย
โทษที
เตะแล้ว
เหลือสองคนเหลือสองคนไม่ค่อยเล่น
เฮ้ยใครใครตายมึงเช็ค เอฟ เก้า ด้วยใครตายเช็ค เอฟ เก้า ด้วยใครที่สลบไป
ในวอลหายค่ะ
เฮ้ยเหลือคนเดียวมึงไอ้นี่นี่มึงเบอร์ดิ
เหลือสองเหลือสอง
ไปไปไปมีดลุมเล่นนี่ เล่นก็ได้มีดเราเยอะอยู่ไม่มีเล่น
เหลือเดียว
ไปช่วยหน่อยยัดช่วยหน่อยยัด
ไป
อุ้ยเชี่ยหัวไม่แตกวะ
ช่วยโปรดิช่วยโปรดิมีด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 เล่นเลยมีดเล่นเลย
หัวไม่แตกได้ไงวะ เทเต็มหัวเลย
ลูกคางลีดลูกคางลีด เฮ้ย
ไม้ผมมันบวกห้าจริงไหมนี่
มาเรือนวะ อันไหนแก๊งมาเรือนวะแก๊งมาเรือนอยู่ไหนวะ
ไม่มีมีด้วยเหรอ
อันนั้นรันคา
มาเดินขึ้นแก๊งเหรอ
สีน้ำเงินหรือเปล่าพี่มาเรือน
เออมาเรือนขึ้นแกงมาเรือนขึ้นแกง
เอาใช่เหรอมาเดินขึ้นเหรอ
นานแล้วไม่ใช่
ขึ้นมาตั้งนานแล้วแต่ว่าเขาหมกกันอยู่เขายังไม่ได้มาเล่น
เยอะป่ะสล็อตมันเยอะป่ะ
เฮ้ยเหมือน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 อันที่แล้วเรามีอดอปเราเรามีปัญหากับมันใช่ไหม
ไม่ถึงเรื่องอะไร
เราไม่ได้มีกับเราไม่ได้เรามีกับมันด้วยเหรอ
ข้างเดียว
พี่อยากมีไหมผมผมสร้างเรื่องให้เลย
ใช่ใช่ใช่มันอุ้มอุ้มเราแบบว่าแย่งศพพี่บอสคนนึง
ไปนอน ไปนอน
ผมตัวสร้างเรื่อง ลูกข่างลี
ไปนอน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 
ลูกข่างลี
นอนเถอะนอนเถอะนอนนอนนอน
ไม่เอาหรอ
เอาเอาโตเอาเลยเหรอ
เฮ้ยบูโตเข้าแล้ว
เฮ้ยไม่ตีกันไม่ติดเลยไม่ใช่เหรอวะ
มันไม่มีกฎอะไรใช่ไหมพูโต
มันไม่มีกฎเด็กฎมันไม่
ไอ้เราชอบอัปเดตเลย
เออเพื่อนกูบ้าแล้วเว้ยแต่ละคนเอาเว้ย
พี่ดีกินฟรี ไปเลยไปเลยพี่เด็ก
ถ้าไม่มีกฎก็เก็บดีรอซอสเหรอ
ปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบ
ได้ตา
มีกฎปะ เฮ้ยแล้วถ้ากูเก็บก่อนก็ไม่ผิดถูกปะไม่มีกฎถูกปะ
ไม่มีพี่ไม่มีไม่มี แต่มันต้องเป็นท่าเก็บหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะพี่
แต่ไม่เป็นท่าเก็บนี่น่าจะผิดนะ
ไม่มีเล่นเลยเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวหมดแล้วหมดแล้ว
ก็หลงแม่งเข้าไม่บอกเพื่อนเลย
เอ้า
ไม่เข้าไปบอกเพื่อนเลย
เอ้าไม่ได้ยินเหรอกูบอกว่าไป
ไม่ได้ยินเลยพี่ผมเห็นไปผมเห็นพี่ไปตีผมคิดว่าพี่ไปตี
แกแกแกพูดประโยคจบแกไปเลยอ่ะ
กูคิดว่าแลมโบ้ฉายเดียวเลย
มันไม่ค่อยมันมันนี่ไงมันไม่มายอมรับไงมันหลังไอ้ดอกมันมันก็หายเลยถึงมันขอโทษมันไม่มันไม่มายอมรับอ่ะ
จัดเลยป่ะพี่
เอาอีกรอบเวลาอีกรอบเวลา อีกรอบเวลา
เนี่ยมันนอนอยู่เราไปเราไปเอาคืนไหม ใครเอา
โอ้ยไอ้ดอกลูกนี้ได้ค่า
ใช่มันวะ
เอวาไข่วะ
เอวามันสภาไม่ใช่เหรอนี่
ตีกันเล่น
ตีกันเล่นเขาตีกันเล่น
ปั๊มคิว
พโลของเลยแบบ
มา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 
ก่อนจะวางแบบ ของเมื่อวานด้วยนะที่เหลือเอ้ยมีอย่าอย่าบังนี่
เผื่อแวบ
ตามแม่งอ้วนบางเฟรม
ไปได้เลยใช่ไหม
ได้ยัดผ่านเลยเฮ้ยไอไอแป้ง
ฮะ
เฮ้ยเราต้องช่วยโปโลนะ
คืออะไรเออต้องลากพี่โปโล
ไอ อี พี อี พี อี พี พี สี่พันนี่กูไม่รู้รวมกันหมดแล้วสี่พันเอาไปให้หมดเลยนะ
เดี๋ยวผมไปรับ อี พี
เดี๋ยวช่วยนะจ๊ะ
สี่พันนี่ไม่รู้ของใครบ้างเนี่ยรวมไปหมดละ
ไปก่อนเลยแป๊บนึงเราไปเอาข้าวก่อน
สี่พัน
เงินแดงกล่องตีเออเงินแดงปูนแต่ไฟกล่องตีมันสุ่มได้
ปูนเออนี่ไง
ไอ้แฟงกูไปมึงเนาะแฟง
จ้า
สายไฟอยู่ไหนวะ
ผู้หญิงตีกูผู้หญิงตีกู
อันนี้
ลุงไม่ตู้ผู้หญิงเหรอลุงลุงไม่ตู้เขาเหรอ
ตีตี
เอามันเอามันนี่เอามันนี่มึงเอามันนี่
ไหนครับลุงสรุปยังไงลุงให้ผมหนีได้ไหมลุงให้ผมหนีได้ไหมลุงผมมาช่วย